วันนี้มีโครงการอะไรมีใครรู้มั้ง มีโครงการอะไรวันนี้ให้กับเราอ๋อคนหน้าวะ
My Goal My Life เสวนาสนุกสนุกปลุกเป้าหมายให้ชีวิตค่ะ
แปลว่าปลือเนาะ
ใช้ชีวิตอย่างสนุกและมีเป้าหมายค่ะ
โอเค อีกคนหนึ่งวะ น้องความไม่ไม่ไลฟ์ไมโกเนี่ยเราสนุกสนุก นะ ปลูกเป้าหมายให้ชีวิตหมายความว่ายังไง
การตั้งเป้าหมายไว้ กับตนเองไว้ค่ะ
แล้วตอนนี้ได้สร้างเป้าหมายตัวเองหรือยังว่าจะทำอะไรต่อ
เรียนกับทำงานค่ะ
อย่าร้องสิไม่ต้องร้อง <laughs> ก็เป็นโครงการวันนี้ก็คือ My Life My Goal เสวนาสนุกสนุกนะครับคือสร้างเป้าหมายให้ชีวิตก่อนอื่นนะครับ พี่ชื่อพี่ไหวนะครับ คือเขาถามมาไหวไหมไหวไหมบอกไหวไหวเขาชื่อไหวทำไมต้องชื่อไหว พ่อชื่อสว่างลูกชื่อสวัยแต่เดี๋ยวนี้เป็นธนากรละ <laughs> มาเป็นธนากรแล้วนะครับแล้วก็ เดี๋ยวหลังจากนี้ก็คงเจอกับพี่โก้นะครับถามว่าวันนี้เนี่ยมาสองคนเพราะอะไร นี่ พี่โก้นี่คือฉายาว่า วินวินดีเซล วินดีเซลเคยดูหนังฮอลลีวูดไหมมีคนหัวละล้านอยู่คนหนึ่งเป็นวินดีเซลเป็นดาราฮอลลีวูด แล้วก็บังเอิญวันนั้นไปเจอไปเจอพี่โก้บอกว่าโอ้พอดีเลยมาเจอ วินดีเซลเลยอยากจะเป็นวินบินซินบ้างนะตอนนี้ก็เป็นวินบินซินฉายานะครับนี่วินดีเซลวินบินซิน นะครับ ก็วันนี้ก็มาเล่าประวัติชีวิต ตัวเองให้ฟังนะครับ มาเล่าชีวิตตัวเองความยากจนนะครับความยากจนกว่าจะมาถึงวันนี้ได้นะครับเป้าหมายชีวิต เป้าหมายชีวิตถามว่าเราเครียดไหม ทุกคนเครียดไหมเป้าหมายชีวิตเคยตั้งว่ายังไงบ้าง นะครับพี่จะเล่าชีวิตตัวเองให้ฟังก่อนว่า ชีวิตตั้งแต่เด็กเลยนะ ตั้งแต่เด็ก พ่อเสียตั้งแต่อายุหกขวบนะครับ มีพี่น้องสี่คน นะครับพี่น้องสี่คน ถามว่าคนสุดท้องอยู่ในท้องแม่ได้แค่สองเดือน คนสุดท้องนะคะอยู่ในท้องแม่ได้สี่เดือน แม่หนึ่งคนเลี้ยงลูกมาสี่คนแล้วหุ้มท้องอยู่นะหุ้มท้องคนที่สามคนที่สี่เนี่ยหุ้มอุ้มท้องอยู่นะ คิดดูชีวิตลำบาก เป็นภูมิกำเนิดบ้านพ่ออยู่ที่ทะเลน้อยบ้านแม่อยู่ที่ ใส่กล้วยนะบ้านเราป่าพยอมนะครับ ถามว่าชีวิตลำบากไงพอพ่อเสียก็ย้ายสำมะโนครัวมาอยู่ป่าพยอมอุ้มลูกมาหมดเลยนะทั้งสี่คนต้องอยู่ในท้องด้วย ถ้าทราบเลยวันนี้ถ้าเกิดว่าท้องอยู่ในท้องสองเดือนคิดว่าคงไม่ได้เกิดมาแต่แม่ยังยังหุ้มดูแลมาได้นะครับ จนบอกว่าจากย้ายย้ายสำมะโนครัวมาอยู่ที่นี่เชื่อไหมไปอยู่ยังไง มาทอมาต่อเปิ้งมาต่อเปิ้งข้างบ้านป่อเต้าแม่เท่านะครับมาต่อเปิ้ง ในห้องนั้นมีห้องเดียวกับพนัสประมาณนะ สามคูณสี่ห้องนะขนาดสามคูณสี่มาอยู่ ถามว่าต่อยังไง หลังคามุงจาก ขวาผนังใช้สาคูโหลจักตั้งสาคูเห็นไหมตั้งสาคูเสียบเป็นแผ่นให้เป็นใช้กั้นขวาผนังได้ พื้นไม้ทำไงพื้นไม้ก็เอาปีกไม้ที่เขาทิ้งแล้วเนี่ยมาปูเป็นพื้นไม้พื้นห้องนอน แต่ในห้องนั้นเชื่อไหมว่าอยู่กันทั้งหมดเนี่ย ห้าคนแม่ลูก อยู่ยังไงอ่ะมียุ้งข้าวอยู่ส่วนหนึ่งยุ้งข้าวกับหล่อมข้าวบ้านเรานะมีหล่อมข้าวมีห้องครัวมีห้องนอน นั้นชีวิตชีวิตจริงๆคือความยากจนถามว่าความยากจนนี้ไม่มีใครจนเหมือนพี่อีกแล้ว จนแจ๊กๆอ่ะ นะจนแจ๊กๆอ่ะ ในหมู่บ้านนี้จนว่าเผื่อน นะครับอยู่โรงเรียนไปโรงเรียนพอโตขึ้นมาไปโรงเรียนอายุเจ็ดขวบก็ไปโรงเรียน เดินไปโรงเรียนจากบ้านเดินไปโรงเรียนไม่เคยมีรองเท้าใส่ นะครับรถจักรยานก็ไม่เคยมีถีบ นะครับเดินทำคันนาถือปินโตถือปินโตคดเข้าห่อนะ เดินทำคันนาเดินตะวันเราว่าเดินโรใหญ่แมงมุมเดินชีกต่องก้าวเผื่อนนะก่อนไปถึงโรงเรียนสมัยก่อนเกือกไม้ไส้ตั้งแต่ผอนึ่งอย่างตึงผออานะครับไม่มีเกือกไส้ กางเกงนี่คือซื้อตัวแหลกตั้งแต่ผอนึ่งอย่างตึงผออาแหมเอาปลาตุ้งมาปลาจนตลอดเวลา ปลาเกี่ยวว่าเผื่อนมาโอ้มึงเลยเอาปลาตุ้งแหมมาใส่โบงมา คือเดินเดินปลา เอ่อนึกปลาบ้างไหมว่ากับปลากางเกง เอาปลาตุ้งแหมหลายๆนะชี้ทำเป็นจีนนึงแล้วเอามากลัดด้วยเข้มสมัยก่อนนะนะ ว่าไปจนว่าตั้งช่องข้างนี่คือโบงเยียนเม็ดนะคือเดินกางเกงปลาไปโรงเรียนเพื่อนต้องยอก จนครูฟังไม่ได้ครูไปก็กางเกงแจกเสื้อผ้าแจกมาชุดหนึ่งให้ใส่ อยู่ปห้านะครับได้เปลี่ยน ไม่เคยมีในรองเท้าใส่กระเปื่อนนะครับชีวิตคือลำบากจริงๆหลอดทีบก็ไม้เกลือก็ไม้เสื้อผ้าก็ไม่มีใส่ว่าจนแจ๊กๆจริงๆนะครับจนแจ๊กๆนะครับ จนกว่าชีวิตเปลี่ยนจนจบปหก พอจบปหกนี่ถ้ามา จำเผื่อ โรงเรียนปิดเทอมก็หาโอกาสไปทำงานเพื่อที่จะหาเงินมาเลี้ยงครอบครัวให้แม่ ไปแบกหมายจางอยู่เนาะบันให้นครแถวคุ้นพัง แต่ก็ป้าใหม่บนเขาแบกจากบนเขาลงมาข้างหลังชีวิต นะครับแบกลงมาเผื่อที่จะหารายได้ไปทำงานแบกหมายจางอยู่สองเดือนสองเดือนเกือบสามเดือนนะครับ ได้เบี้ยมาก่อนประมาณเก้าพันบาท มีความภูมิใจที่สุดในวันนั้นก็คือได้ไปซื้อบ้านไม่ให้แม่ลัง นะครับไปซื้อบ้านบ้านใหม่ๆเก่าๆนะลังเก่าปันมีห้องนอนมีห้องครัวมีห้องโต๊ะมีอยู่สามห้อง นะครับ ก็เก่าพันก็ถือว่าเป็นปรับความภูมิใจมากที่สุดในวันนั้นชีวิตเดี๋ยวบอกว่าคือได้ทำให้แม่นะครับ ก็หลังจากนั้นพอโรงเรียนเปิดเทอมมีข้าวหมอนึงกับเพื่อน ไม่ได้เข้าเรียน ไม่ได้ไปเรียนต่อหมอนึงก็ไม่ได้เรียน อีไปบวชเรียนเราครับบวชสมโภชสองร้อยปีก็ไม่ได้ไปบวชเรานะครับ นะ พอจะไปบวช สมโภชสองร้อยปีสุดท้ายก็บอกว่า โอ้หมดแล้วเต็มแล้วมาไม่ทันเลยไม่ได้บวชไม่ได้บวชเรียน จนบอกว่าต้องไปทำงานก่อสร้างอีกไปหิ้วปูนอีกได้ค่าแรงวันหนึ่งสามสิบบาท สมัยนั้นสามสิบบาท ไปหิ้วปูนนะครับ แล้วสุดท้ายได้อะไรขึ้นมา ไปทำงานอยู่ประมาณเกือบเกือบปีไหนๆไม่ไม่ได้เรียนแล้วก็ไปทำงานหิ้วงาน ไปหิ้วปูนไปทำงานก่อสร้างอยู่ประมาณปีหนึ่งก็ได้เงินมาก้อนก็เอาให้แม่ ได้เลี้ยงครอบครัว นะครับก็หลังจากนั้น ชีวิตบอกว่า ถ้าอยู่อย่างนี้เรา เราเราจบแค่ป หกมันยังไง ก็เลยหาวิธีเรียนต่อเรียนยังไงอะ เด็กกศนครับ เด็กกศนไปเรียนกศนที่ควนขนุนสมัยนั้นนะครับเด็กกศน ความลำบากการศึกษานี่ถามว่าเราคนเราทุกคนเนี่ย เน้นไหมเรื่องการศึกษา น้องเชื่อไหมว่า ขนาดคนจบแค่ป สี่ จบป สี่ ก็บริหาร รู้จัก รู้จักเช็คมาไหมเช็คมาแค่จบจบอะไร นะเจ้าสัว ซี พี หลายคนจบอะไรก็จบแค่ป สี่ แต่ถามทำไมเขาบริหาร เป็นพันล้านเป็นหมื่นล้านได้นะครับ อันนั้นคือถามว่าประสบความชีวิตเนี่ยประสบการณ์ของชีวิตเนี่ยมันสอนให้คนรู้จัก จากบริหารตัวเองนะครับ แล้วในสิ่งที่ที่ถามว่าประสบความสำเร็จเพราะอะไร เพราะก็ใช้ความคิด แต่การศึกษาเนี่ยโอเคเป็นตัวประกอบ นะครับเป็นตัวประกอบเราจบมาแล้วเราทำอะไรให้ชีวิตเป้าหมายชีวิตเอาอย่างนี้ดีกว่าเป้าหมายชีวิตคืออะไร ทำงานเลี้ยงพ่อแม่ นี่เป้าหมายชีวิตเราใช่ไหมที่ตั้งไว้เอาน้องน้องเป้าหมายชีวิต ทำไมอ่ะ เป้าหมายชีวิตคือไว้หัวเราะ ครับ มีธุรกิจของตัวเอง เป้าหมายชีวิตนะคนเราไม่เหมือนกันนะ แต่ละคนเป้าหมายชีวิตแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นความสำเร็จอยู่ตรงไหนในเมื่อเรามีเป้าหมายวิทย์คือเริ่มต้นจากการที่จะมีเป้าหมายนะเราต้องทำยังไงก่อน การที่จะมีเป้าหมายหนึ่งเราต้องคิดก่อน คิดก่อนทำไม่ใช่ทำก่อนคิดนะนั่นคือเป้าหมาย คิดก่อนทำ ทุกครั้งเราวิธีการคิดในคิดไม่เหมือนกันเป้าหมายของชีวิตแต่ละคนมันแตกต่างกันเพราะนั้นคือต้องต้องมีความคิดแตกต่างกันนะครับ ก็คิดก่อนทำคือจะสร้างเป้าหมายให้ตัวเองได้เรามีความมุ่งหวังเรามีความมีเป้าหมายที่จะเดินไปข้างหน้าเราก็ต้องคิดก่อนว่าเราจะต้องทำอะไรเหมือนน้องๆทุกคนนี้กำลังจะจบ ถามว่าทุกคนแต่ละคนเนี่ยมีเป้าหมายของชีวิตอยู่แล้วว่า เราจะเรียนต่อจะบางคนก็อยากจะทำงานบางคนที่เขาอยากจะไปหาประสบการณ์นะครับนั่นคือเป้าหมายชีวิตนะครับแต่ความสำเร็จอยู่ตรงไหน มีใครรู้บ้างว่าความสำเร็จอยู่ตรงไหนของชีวิต จะตอบไว้ชื่นใจหน่อย ความสำเร็จอยู่ตรงไหนครับ ความสำเร็จของชีวิต ถามคนนี้ดีกว่า
การมีงานทำและเลี้ยงครอบครัวได้ค่ะ
โอเคขอตบมือให้น้องหน่อย ครับ ก็ถือว่าเป้าหมายชีวิตที่เราตั้งไว้ความสำเร็จของชีวิตถามจริงๆถามว่า เหมือนตัวพี่เนี่ยบอกว่าต่อให้มีเงินสักร้อยล้าน ถามว่าสำเร็จในชีวิตหรือยัง ไม่ได้สำเร็จในชีวิต การสำเร็จชีวิตการมีเงินแค่ร้อยล้านหมื่นล้านนะครับแสนล้านนะถามว่าเป็นเป้าหมายเป็นความสำเร็จของชีวิตหรือยังไม่มี ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่เป้าหมายไม่ใช่ความสำเร็จนะครับความสำเร็จมีอยู่แค่ประมาณสัก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเอง ต่อให้รวยเท่าไหร่ นะครับคือมันไม่มีความสำเร็จนะครับไม่ไม่มีความสำเร็จ ตามมาแค่รวยนะครับแต่ไม่สามารถที่จะมีความสุขได้ เคยได้ยินไหมว่า เออพี่มีเงินนะแต่พี่ไม่มีเวลา พี่มีเวลานะแต่พี่ไม่มีเงิน นี่คือความนี่นี่คือปัญหาหลักนะส่วนส่วนที่จะบอกว่าให้สำเร็จจริงๆนะในเป้าหมายของชีวิตทำไมอ่ะ มาจากไหน ถามว่ามาจากไหนดีกว่าความสำเร็จชีวิต สำหรับตัวพี่นะ หนึ่ง มาจากพ่อ แม่ พี่น้องเพื่อนฝูง ถ้าความสำเร็จตรงนี้ไม่เกิดนะครับถ้าเราไม่มีเพื่อนดีไม่มี ครอบครัวที่ดีไม่มีคนรอบข้างที่ดีเนี่ยถามว่าความสำเร็จตรงนี้เกิดไหมไม่เกิด ความสำเร็จในชีวิตเนี่ยคือเกิดจาก บุคคลใกล้ตัวเราทั้งหมดเลยนะครับตรงนี้พี่บอกว่าพี่ให้ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดถามว่าถามว่าตอนนี้สมมติว่าน้องมีเงินเดือนอยู่ประมาณเดือนนึงสักสองแสน เอาสมมติว่ามีเงินเดือนสองแสน น้องว่าน้องสำเร็จในชีวิตหรือยัง เพราะอะไร
อยากได้มากกว่านี้
อยากได้มากกว่านี้ คือในความสำเร็จชีวิตถามว่าแม้แต่เงินเดือนสักสองแสนแต่น้องคิดหรือไม่ว่าค่าใช้จ่ายน้องนะสองแสนสอง อ่า ได้เงินเดือนสองแสนแต่น้องไปจ่ายแล้วสองแสนสองสองแสนห้าถามว่า ถามว่าประสบความสำเร็จไหม ไม่ไม่ประสบความสำเร็จเลยเพราะอะไรล่ะเพราะรายรายรายจ่ายมากกว่ารายรับถือว่าไม่ประสบความสำเร็จต่อให้เงินเดือนมากแค่ไหนก็แล้วแต่ไม่ประสบความสำเร็จนะครับเพราะฉะนั้นต้องเอา เอาพวกนี้เข้ามาเป็นมาเป็นเป็นตัวเป็นฐานนะชี้วัดว่าความสำเร็จ มันสำเร็จตรงไหนคือคนที่สำเร็จจริงๆบอกได้เลยว่ามาจากคนรอบข้าง ในชีวิตพี่นะพี่ทำงาน เมื่อกี้เล่าถึงบอกว่าเรียนกศนละตอนนี้จะวกไปว่าชีวิตเนี่ย ถามว่าทำไมมายืนจุดนี้ได้ นะครับ เรียนจบกศนเรียนกศนถามว่าตอนนั้นอายุเท่าไหร่ ยี่สิบกว่าแล้ว นะครับยี่สิบกว่าเรียนกศน เด็กกศน ความมุ่งมั่นบอกว่าเอออยู่อย่างนี้ไม่ไหวแล้วไปตายเอาดับหน้าดีกว่า นะครับต้อง ไปกรุงเทพเลยเดินแบบหิ้วกระเป๋าใบเดียวมีรถมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งขายดาว ดาวดาวมาห้าพันไปขายดาวสองพันห้าเพื่อเอาเงินสองพันห้าเข้ากรุงเทพ ไปอยู่กรุงเทพยี่สิบกว่าปี ถามว่าไปทำอะไร ไปทำงานก่อสร้าง ไปทำงานก่อสร้าง นะไปสมัครเงินเดือน วันที่ได้จริงๆเงินเดือนช่วงนั้นก็แปดพัน แปดพันห้า เมื่อประมาณยี่สิบกว่าปีแล้วประมาณแปดพันห้า จึงบอกว่าเราทำไปบอกว่าเออ มันมันรู้สึกว่าทำแล้วมันมันต้องไปต่อมันต้องอยากได้วุฒิการศึกษาต่อเพื่อที่จะไปประกอบประกอบอาชีพต่อเพื่อจะส่งตัวเองให้ดีขึ้น ก็ทำงานไปเรียนไปทำงานเรียนไป คือชีวิตการศึกษานี้ไม่เคยเรียนแบบชาวบ้านไม่เคยเรียนแบบน้องๆแบบว่าเรียนแบบตั้งใจเรียนจริงๆอ่ะไม่มี เรียนไปทำงานไปเรียนไปทำงานไป จนทุกวันนี้ถามว่าชีวิต จบป.โท นะครับจบป.โทมหาลัยพิษณุโลก โดยที่ว่าไม่ได้เรียนเหมือนว่าเราเรียนต่อๆทุกทุกทุกปีนะครับนี่ชีวิตคือความลำบากจริงๆชีวิตลำบากชีวิตพี่ไม่เหมือนชาวบ้านคือลำบากมากแต่พยายามถามว่าทำไมทำไมต้องเรียน การศึกษาเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญ เป็นเรื่องสำคัญกับชีวิตอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้น ประกอบด้วยอาชีพประกอบด้วยการที่เราต้องทำให้มันดีขึ้นนะครับชีวิต แล้วหลังจากนั้นถามว่าพี่มามีธุรกิจของตัวเองทุกวันนี้ก็คือมีร้านวัสดุก่อสร้าง มีบริษัทรับเหมานะครับมีบริษัทรับเหมา รับเหมาสร้างปั๊มน้ำมันทั่วประเทศ มี vendor ก็มีปตท ปั๊มน้ำมันบางจากคือสร้างทั่วประเทศรับรับสร้างเป็นเป็น vendor กับบริษัทมหาชนนะครับอันคือที่รับเหมาและตอนนี้ก็ร้านไทยธนภัทรวิศวกรรม วัสดุก่อสร้างที่ทำอยู่ถามว่าประสบความสำเร็จได้ยังไงจะเล่าให้ฟังอีกว่า ก่อนที่จะมาถึงณจุดนั้นเนี่ย คือคบเอ่อคบ คบแค่รู้จักนะคือเราอยากจะตั้งฐานะนะก็มีทั้งหมดคบผู้หญิงอยู่สามคน คบผู้หญิงสามคนนะแต่ไม่ได้มีแค่คบนะแค่คุยแต่ว่าคุยแล้วเราบอกว่าถามว่าสมมติว่ามีมาถามมาเจอคนนี้พี่ถามว่า น้อง พี่ทำงานมาเนี่ยโอ้ยี่สิบกว่าปีแล้วไม่มีอะไรดีขึ้นเลยแต่วันนี้พี่คิดว่าอยากจะเปิดบริษัท น้องคิดว่ายังไง คือบางทีน้องไม่กล้าตอบเพราะน้องไม่ไม่ไม่รู้จักว่าคือทำงานบริษัทมายี่สิบกว่าปี แต่ทำงานบริษัทมาแต่ละบริษัทนี้คือทำให้แบบทิ้งทั้งกายทั้งใจทุ่มเทให้บริษัทนั้นๆจนบริษัทนั้นรวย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 หลายบริษัทแล้วมาบริษัทหนึ่งมาอีกวันหนึ่งบอกว่า คือเราเหมือนกับว่าเราเป็นทาสเป็นทาสเป็นเป็นเป็นทาสเป็นขี้ข้าเป็นของบริษัทนะนะเลยต้องบอกว่าถ้าทำยังไงก็เลยอยากจะเปิดบริษัทแล้วมาถามคนแรกก็บอกว่า ก็บอกว่าโอ๊ย คิดได้ยังไง เงินก็ไม่มีสักบาทจะไปเปิดบริษัทเหรอบอกโอเคที่รัก ไม่เป็นไร เดี๋ยวพอ อีกสักสิบวันเดี๋ยวไปเจอคนโน้นอีก แล้วถามว่าน้องเราเปิดบริษัทกันดีไหมน้องคิดว่ายังไง
เปิดได้ค่ะ
เปิดได้ แต่คำตอบไม่ใช่อย่างนั้นอีก ก็บอกว่าแล้วเอาทุนที่ไหนมาลงทุนนะไปเปิดบริษัทน้องต้องใช้ทุนนะ คิด คิดในแค่นี้เหรอไปเปิดกินทุกวันก็ยังไม่มีเลย บอกโอเคที่รักเราค่อยคุยกัน ก็ไปคนที่สามคนสุดท้ายแล้วคนที่เลือกแต่งงานด้วยคือคนนี้ ถามเขาเลยเขาบอกว่าน้อง พี่อยากจะเปิดบริษัท น้องคิดว่ายังไง
ดีแล้วค่ะ ทำเลย
ใกล้เคียงกับคำตอบมากที่สุดเลยรู้ไหมคำตอบสุดท้ายต้องบอกทั้งๆที่ไม่มีเงินเลยอ่ะไม่มีเงินสักบาท เงินเดือนก็คือหาเช้ากินค่ำไม่มีตังค์เลยนะแล้วบทสุดท้ายก็คือคำตอบว่าถามเขาบอกว่าไงรู้ไหม น่าจะคิดได้ตั้งนานแล้ว คำเดียวคล้ายๆกันเลยเมื่อกี้ขอตบมือให้น้องหน่อย คือนั่นคือกำลังใจที่จะเขาจะจะให้เราอ่ะเป็นกำลังใจที่ดีมากที่สุดเลยก็บอกว่าเออน่าจะคิดได้ตั้งนานแล้วรู้ไหม คือหัวใจพุ่งปรี๊ดเลยพุ่งปรี๊ดเลยแล้วไม่ไม่รอเรียอะไรเลยบอกว่า เอาชื่อสองคนเนี่ยมาตั้งเป็นชื่อบริษัท ตั้งเป็นชื่อบริษัทเลย แล้วก็ตั้งแต่ปีห้าสี่ณวันนี้ถามว่าตั้งแต่ไม่มีเงินเลยนะ จน ชีวิตพลิกจากมือหลังมือเป็นหน้ามือเลยชีวิตพลิกเลย เพราะอะไรเพราะว่า กำลังใจคนใกล้ตัวครับเป็นกำลังใจที่ดีมากที่สุดนะครับ โอ้ยคึกคืนยังมีใครมาเอ่ย <laughs> ไอดอลมาแล้วไอดอลมาแล้วนะครับ ก็ ถามว่ามาวันนี้ก็เหมือนกันนะว่าอยากอยากให้น้องๆน่ะคือปลุกเป้าหมายชีวิตสู้ชีวิตนะครับเพื่อให้ ให้ให้ให้เราทุกคนน่ะนะครับ ให้มีเป้าหมายของชีวิตแล้วก็ การที่จะได้กำลังใจจากคนรอบข้างนะเป็นสิ่งสำคัญนะครับ วันนี้สายตาอยู่โน้นหมดแล้วใจจดจ่อเดี๋ยวไม่ต้องกลัวเดี๋ยวทุกคนได้ถ่ายรูปหมดครับเดี๋ยวจะจับถ่ายรูปหมดเลยนะครับ เดี๋ยวจะจับถ่ายรูปหมด นะครับก็ ถือว่าเป้าหมายชีวิตตรงนี้คือประสบการณ์และตอนนี้คือถามว่า ตอนนี้พี่เป็นนายกสโมสรโรตารี่ของพัทลุงนะครับ นายกโดยไม่มีเงินเดือนนายกสาธารณะนายกจิตอาสานะครับคือทุกวันนี้ นะครับแล้วก็ถามว่าจะ ใช้ชีวิตต่อไปยังไงก็ ต้องใช้แบบชีวิตต้องแบบ เป้าหมายชีวิตต่อไปก็อาจจะอยากจะเป็นนายกเหมือนกัน นะครับอยากจะเป็นนายกต่อ นายกรัฐมนตรีก็ได้นะไม่แน่ <laughs> นะครับ ก็วันนี้ก็ถือว่าอยากจะมาเล่าสู่กันฟังชีวิตอย่าเครียดนะครับเสวนาสนุกสนุกคืออย่าเครียดมาใช้ชีวิตให้เป็นประโยชน์นะครับคือทุกคนให้มีเป้าหมายชีวิตกันแล้วกันนะครับก็ถือว่าจะได้ใช้ เป้าหมายให้ถูกต้องและเดินไปข้างหน้าได้แล้วก็หวังว่าน้องๆทุกคน อยากจะฝึกงานนะครับก็ขออาจารย์ได้ไปฝึกงานที่ร้านได้นะครับน้องๆผู้ชายนะครับอยากจะฝึกงานเกี่ยวกับช่างยนต์ช่างก่อสร้างอะไรพวกนี้นะครับช่างก่อสร้างก็สามารถไปฝึกได้ที่ร้านยินดีต้อนรับนะครับ ก็วันนี้ก็ถือว่าใช้เวลาพอสมควรนะครับก็ ขอให้น้องๆทุกคนนะครับตั้งใจเรียนแล้วก็มีเป้าหมายในชีวิตที่ที่ดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นจะทำอะไรก็แล้วแต่ ให้คิดก่อนทำนะครับอย่าทำก่อนคิดนะครับก็ถือว่าก็ขอบคุณมากนะครับวันนี้ก็เล็กๆน้อยๆมาเสวนาให้ฟังกันขอบคุณมากครับนี่ครับ